อันนี้ช่างใหญ่ก็ จะเปลี่ยนแกนให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ส่ง มา ก็ใจดีค่ะ เปลี่ยนกลับมาให้ลูกค้าใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องให้ลูกค้าไปประกอบ ยึกยึกยักยักยกยกแยกแยกนะคะ ช่างใหญ่จัดให้เรียบ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรลอง ให้ลูกค้าดู เดี๋ยวก็กลับไปก็จะบอกว่ามอเตอร์ไม่หมุนไม่ได้ค่ะ ช่างใหญ่ก็เลยต้องแบบ จัดให้เนี่ยค่ะ เรียบร้อยเนี่ยค่ะ เปลี่ยนแกนออกให้ลูกค้าเนาะ เพราะมันไม่ได้แล้ว เนี่ยค่ะ แกนเก่าแกนใหม่ เดี๋ยวจัดการให้ลูกค้าเรียบร้อยนะจ้าทุกคน ช่างใหญ่ก็ จัดการ ตอก เนี่ยเขียงหากิน เนี่ยเปลี่ยนแกนตรูด ตรูดอ้าวตรูด ไม่ได้เชียร์มวยนะอันนี้เชียร์ช่างใหญ่เปลี่ยนแกน เปลี่ยนแกนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวช่างใหญ่จะมาประกอบให้ลูกค้านะคะ นี่อันนี้แกนใหม่ เปลี่ยนให้ลูกค้าไปเลย เพราะลูกค้าไม่ได้ส่งมาช่างใหญ่ใจดีจัดให้จ้า นี่ เอาเขียงออกก่อนเพราะมันสูงเกินเอาออก พอปอกปอกแป๊กแป๊กกระปอกกระแป๊ก เรียบร้อย แกนใส่ แกนใส่อันน้ำมันใส่หน่อย เพราะเป็นแกนใหม่เนาะ อ้าว ประกอบ ดูสิว่ามันต่ำมันสูง มัน สูงต่ำขนาดไหน อ้าวได้อย่างช่างใหญ่
ยังเดี๋ยวก่อนวัดข้างนอกข้างในก่อน
อ๋อยังไม่ได้ใช่ไหม
วัดข้างในตัวนี้ก่อน
อ๋อลองก่อน ยังไม่ได้ ดูสิดึกดัก ดึบดับยังไม่ลงแก๊ป
สูงไป
สูงไป สูงไปต้องเอาออกหนึ่งแผ่น เอาใส่ใหม่
สูงอีกแล้ว
สูงไปอีกหรือเปล่า ลองดูสิ
สูงไป
สูงไป สูงไป เวลาเอาแกนโรเตอร์ใส่ระวังด้วยนะคะทุกคน ระวังชน ใส่ขดลวดนะคะ เนี่ย ระวังชนใส่ตรงนี้นะ บางทีเราใส่แล้วไม่ระวังก็มองไม่รู้เรื่องนะคะ ว่ามันชนหรือไม่ชนอะไรอย่างเงี้ย ต้องระวังนิดนึง หาอะไรรองแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่หาอะไรรองแบบนี้ก็ได้ เปลี่ยนจากแหวนแดง เอาเป็นไมล่าสีขาวใส่นะคะทุกคน เพราะว่าแหวนแดงมันหนาเกินเนาะ ก็เอาแหวนไมล่าขาวๆบางๆใส่นะจ๊ะ แหวนไมล่าใส่ เนี่ยค่ะ ก็ได้แล้ว ช่างใหญ่ก็ตั้งระยะได้แล้วให้มัน เนี่ยค่ะ นี่ไม่ให้มันเลยตัวนี้ ไม่ให้มันเลยตัวนี้นะคะ ขอบมันไม่ให้เลยตัวนี้นะคะ มันก็จะโยกได้แค่แผ่นไมล่าแผ่นเดียว ช่างใหญ่เอาใส่ เนี่ยค่ะ เวลามันโยกเห็นไหม มันก็จะโยกได้แค่แผ่นไมล่าแผ่นเดียวนะคะ แน่นไปก็ไม่ได้ ต่ำไปก็ไม่ได้ สูงไปก็ไม่ได้นะคะ การประกอบพัดลม มันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเทคนิคหน่อยเดียว นิดนึงนะคะ อันนี้ก็ 18 นิ้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาทดลองให้ดูนะจ๊ะทุกคน เปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกน เปลี่ยนให้มอเตอร์ เปลี่ยนมอเตอร์ เปลี่ยนแกน เปลี่ยนบูชเปลี่ยนผ้าสักหลาดให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะมาทดลองให้ดูนะคะ ว่ามันแรงหรือเปล่า เนาะทุกคน